มะนาวต้องใช้เยอะแค่ไหนอะพิมพ์
ไม่รู้เลยแล้วก็คืออย่างที่บอกคือ
คือทำอะไรรู้อะไรบ้างเนี่ย
ที่รักก็ ชอบเปรี้ยวแค่ไหนเราก็ใส่แล้วเราก็ผสมแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆ
โอเคโอเคโอเคอะไรวะ แน่
สวัสดีค่ะ
โคตรเฟกเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อีกับพิมกินกับพีนะคะก็เข้าถึงเดือนความรักเนาะเดือนกุมภาพันธ์ก็เลยอาจจะมี
เดือนแห่งความรักมันเดือนความรักอะไร
<laughs> ก็เลยอยากจะมีแบบทำขนมเซอร์ไพรส์สามีวันนี้สามีอยากกินอะไรคะเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์
เขา โอวัลตินภูเขาไฟ ปลาหมึกย่าง
เธอเอาตรงนี้สิ
ร้าน นายชัยข้างนมมน
ปลาหมึก มันโรแมนติกตรงไหนปลาหมึกย่าง
แต่มันแซบนะความรักต้องการความแซบ
ที่เราเอาตรงนี้เมียเลือกมาแล้ว
แล้วเดือนแห่งความยักษ์คือความยักษ์เดือนแห่งความรักเนี่ยมันต้องเป็นสีชมพูนี่มันสีส้มสีดำ
เดี๋ยวฉันทำหัวใจให้เธอ
สีอะไรนี่มันสีอัปมงคลชัดๆมันเป็นราหู
ทำไมเฮียบ่นเงี้ยส้มแล้วกัน ไปเอาเป็นว่าฉันอยากกินชีสส้มแล้วก็ละกัน
กัน
ก็เป็นว่าฉันอยากกินชีสส้มกันละกันไปกินชีสเค้กข้างนอกเนี่ยมันให้ความเปรี้ยวที่ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ทีนี้นะคะเป็นส่วนประกอบก็คือโอริโอเราก็เอามาตีเป็นผงแล้วก็โอริโอ
แล้วก็โอริโอแล้วก็โอริโอแล้วก็โอริโอ
พ่อ
พวกชีสเค้กเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นส้มมันเท่าไหร่เราจะเห็นพวกสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากวันเนี้ยเมื่อวานวันนี้ตรุษจีนพอดีผลไม้นี่
ใช่
up ราคากันอย่างรุนแรงก่อนหน้านี้สัก 2-3 วันอ่ะส้มเนี่ยวันนั้นไปดูโลละ60 บาท แล้ววันตรุษจีนแม่ง110 บาท
ขายได้ไงช่วงนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะที่เลือกใช้ยี่ห้อนี้ก็เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ผสมนมผงในความหวานของชีสเนี่ยปกติแล้วพี่พิมพ์ดูรีวิวเนี่ยเขาก็จะคือจะใส่นมข้นหวานแต่ว่าในนมข้นหวานมันมีน้ำมันปาล์มแล้วก็มันมีไขมันสูงนิดนึงพิมพ์ก็เลยเลือกเป็นน้ำหวานจากดอกมะพร้าวอันนี้โซนี่ส่งมาให้นะคะ ห่วงใยสุขภาพครีมชีสก็ไปเจอยี่ห้อนี้จริงๆอยากได้อีกยี่ห้อหนึ่งรสชาติชีสมันจะเจ้มจ้นแล้วมันจะหอม
ไอชีสที่เธอต้องการเนี่ยมันจะเป็นแพ็คใหญ่เลยซึ่งเราต้องการแค่ก้อนเดียวแล้วก้อนเดียวพอไหม
ใช่ นั่นดิ ทุกคนมันจะพอไหมอะชีสก้อนหนึ่งผสมกับโยเกิร์ต
ไม่เป็นไร ลอง
คือเราจะทำการบดโอริโอนะคะทุกคนให้ละเอียดเพื่อจะเป็นฐานรองชีสเค้กของเราเนี่ยค่ะลองไปบนนี้ก็ผสมกับเนยเค็มวันนี้เราจะทำรสชาติแบบตามใจปากเรามากๆคือเราไม่ชอบกินหวานใช่ไหมเราก็จะใส่ให้ตัวนี้มันค่อนข้างเค็มเข้มข้นซึ่งถ้าเราชิมแล้วมันไม่ค่อยเค็มมากไม่ค่อยเข้มข้นมากเราก็จะมีช็อกโกแลตอันนี้สาดลงไปอีกเพื่อให้มันเข้มๆอันนี้ขโมยพ่อมา
โอเคเราจะพยายามทำให้ชีสเค้กของเราต้นทุนต่ำที่สุด
เนาะให้มันเข้ม ไม่ต่ำแหละ
นี่ขนาดกดเลยนะ
ส่วนตัวชีสมันจะผสมกับโยเกิร์ตใช่ไหมคะแล้วก็เราชอบเปรี้ยวเพราะฉะนั้นเราก็เลยซัดเลยมะนาว1ถุงใหญ่ๆอยากเปรี้ยวแค่ไหนก็ใส่เข้าไปเลยสุดท้ายก็โปะด้วยส้มแมนดารินสดชื่นของเรานะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์นะคะ
ถ้าใครได้ดู 2 ครั้งที่แล้วแครกเกอร์โคตรเค็ม
For morning, never mind, she declined.
banana คัพเค้กข้างในมันยังไม่สุกเราก็ต้องผ่ามันออกมายังคิดว่าจะทำอยู่นะฮะ basic มากเลยนะ
ใช่
ไม่ต้องแบบดูอุณหภูมิไม่ต้องกำหนดระยะเวลาอันนี้เราใช้โอริโออยู่4แถวนะเอ้ย3แถว เดี๋ยวเราลองดูว่า3แถวมันจะพอไหมแล้วแม่พิมพ์สั่ง Shopee มาอุ๊ยเชี่ย อันนี้คือให้ทุบโอริโอใช่ป่ะ
โต๊ะพังถุงแตกถุงแตกใจเย็นที่รักใจเย็นเธอฉลาด
เชี่ยถุงแตกจริงด้วยเพื่อความปลอดภัยซ้อนสองนะฮะ ฉันชอบกินแบบ
ไม่ละเอียด
มีแบบให้กรุบกรุบ
texture อ่ะ อู
แม่งหยาบจริงว่ะนี่โอเคเฮ้ยเราพี่ชอบงี้นะแบบมี
้หยาบจริง โอเค
texture ให้เคี้ยวหน่อยควรจะต้องละเอียดกว่านี้เพราะว่าเวลากดมันจะได้แน่น
ยอมใจคนที่ทำขนมขายจริงๆหรือว่าทอมแบบงานอดิเรกเป็นขนมนี่มันยืนแล้วเมื่อยมากเลย ค่อยๆเทลงไปคือเนยเค็มนะคะ
ถาดมาวางได้เลย
เฮ้ยยัง
อ้าวยังเหรอมันต้องเหนียวเพราะว่ามันจะได้อยู่เป็นฐาน
ใช่ ใช่
มันมีความ dark มันมีความมันตัดกับชีสแล้วก็มันก็ตัดกับผลไม้ข้าง
วันนี้ dark dark แน่นอนเธอไม่มีร้านไหนขายเธอ
บน ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะต้อง
dark เท่านี้
เนยเยอะแค่ไหน
เนยประมาณ
ครึ่งก้อน ก้อนสี่เหลี่ยมที่เห็นขายทั่วไปนะ
อร่อยอ่ะ
ลองแล้วก็ต้องกดให้มันแน่นใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเอาอะไรกดอ่ะ
กดก็มีที่กดตึงตึง
เช ดบะตึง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 
ตึงตึง พี่ทำอ่ะว้ายสามีเก่ง
เอ้ยเรื่องง่ายๆแค่นี้ต้องมันไม่ต้องถึงมือพีด้วยซ้ำถ้ารู้อย่างนี้ก็ไม่ต้อง
ไป
texture ก็ได้ <laughs> เราไม่รู้ไง
ฉันก็ไม่สามารถบอกได้เพราะฉันก็คือเป็นการทำ
แล้วทำไมเมื่อกี้นิ้วก้อยต้องกระดก <laughs> ดีนะมัน
<laughs> แต่ฉันก็ไม่เคยไปกินร้านชีสเค้กที่ไหนที่มันมาเป็นโอริโอชิ้นแบบเท่านี้ที่เธอเอาถาดนี้ไปแช่เย็นนะคะทุกคนรอเซตตัวแล้วก็ถึงขั้นตอนในการทำชีสเค้ก
เขาไม่ทำกันไง ถ้าแบบต้องการด่วนๆนี่เราเข้าเอาเมียหายไปไหนอะ
<laughs> อยู่นี่
ถ้าเรารีบๆเนี่ยเราเอาเข้าฟรีซเลยได้ไหมพิมพ์
ได้เขาบอกว่าก็ได้นะถ้าเราอยากกินเร็ว
แล้วตอนนี้เราต้องเอาเข้านานแค่ไหนอะ
ก็จนกระทั่งเราทำชีสเสร็จ
พรุ่งนี้
เราจะทำชีสเสร็จเป็นพรุ่งนี้เลยเหรอ เย้
มะนาวต้องใช้เยอะแค่ไหนอะพิมพ์
ไม่รู้เลยแล้วก็คืออย่างที่บอกคือ
คือทำอะไรรู้อะไรบ้างเนี่ย
ชอบเปรี้ยวแค่ไหนเราก็ใส่แล้วเราก็ผสมแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆแล้วแต่คนกินน่ะที่รักอย่างที่พิมพ์บอก
โอเคโอเคโอเคอะไรวะ หั่นให้ทางบ้านดูนะฮะ
วิธีการหั่นมะนาวเนี่ยนะ
วิธีไม่วิธีการหั่นมะนาวเขาหั่นกันเป็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองมีแต่เธอหั่นไม่เป็นคนเดียว
โอ้เธอไปได้มะนาวอะไรมาเนี่ย
มะนาวแม่งอย่างกับเลมอนช่วงนี้มือแห้งๆนะ มันจะมี hand cream เข้าเราปะเนี่ย ไทยเดนมาร์กจงเข้ามาครับ
โยเกิร์ตเปรี้ยว
มันอย่าไปคิดมากคือ plain โยเกิร์ตแหละยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่ายี่ห้อนี้น่าจะโอเคสุดเพราะว่าพี่บอกว่ามันไม่ใส่อะไรนะ
นมผงนี่ลูกเดียวป่ะ
สองลูกค่ะเฮ้ยมันต้องเปรี้ยวดิมันถึงจะอร่อย
แต่ว่าโยเกิร์ตมันเปรี้ยวแล้วไง
มันโยเกิร์ตไม่เปรี้ยวมากที่รัก เดี๋ยวรีวายกันคืออะไรคือแบบอมไปทั้งนิ้วมากที่รัก ฮะ
เฮ้ยทำไมมันอร่อยแล้วอ่ะอย่าที่รักใจ มัน
ก็ไม่บอก
เราต้องมีสติไปพร้อมๆกับฉันเพราะฉันไม่มีสติ
ความหวานจากน้ำตาลมะพร้าว โอริโอไหมคะ โอริโอบินจ่ายค่ะ จริงๆเวลาเขาทำพวกขนมเนี่ยเขาต้องมีเบอร์ด้วยนะ ต้องตีแรงแค่ไหนต้อง
เอาแค่ไหนอะไรยังไง
ระยะเวลานานแค่ไหนแต่นี่แบบเอาตามใจฉันเลยอะโอ้เดี๋ยวถึงขั้นตอนการเทนะฮะ นี่บ้านฉันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
บ้านฉันฉันเอามา
อ๋อนี่ออกของบ้านฉันก็งงว่าบ้านฉันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเรียบร้อย
มันจะเป็นชีสที่หน้าแบบบางมากอะ
ว้าฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า นี่คือถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ใช่
ในการวางส้มลงไป ถึงตอนนี้เนี่ยเราใช้ผลไม้อะไรก็ได้ท
เราชอบี่กิน
เราชอบนะ
เป็นส้มไหมเนี่ยค่ะแมนดารินอยู่ในน้ำเชื่อม
เป็นส้ม เราก็เอาน้ำเชื่อมออกแล้วก็
ของยี่ห้อ อะไรนะนี่อร่อยมากยี่ห้อ นี้
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
ทะแดนตะแดนตะแดนตะแดน
เสร็จแล้วทุกคน ดีใจสรุปว่าสามีทำให้กิน
กินเลยได้ปะเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันต้องแช่ไว้กี่ชั่วโมง
ใช่ใช่ให้มันเซ็ตตัวก็สัก
ประมาณ 3 ชั่วโมงเหรอ
2-3 ชั่วโมง
เดี๋ยวเราไปแช่ก่อนแล้วก็รอคืนนี้แล้วกัน
ผลลัพธ์
คือพรุ่งนี้คงอดใจไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวมาชิม
ครบแล้ว3 ชั่วโมง เป็นยังไง
3 ชั่วโมงแล้วเหรอ สามีเสียวไว้บอกอย่าจับข้างล่างแต่ถ้าไม่อร่อยก็ <laughs> ขายไม่ออกเลยนะ
บอกชื่อหน่อย
ครีมชีสแมนดารินค่ะทุกคนช่วยด้วย
ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ ว้าว ดูข้างๆของเราอาจจะดูแบบ ไม่สวยงามนะ แต่ก็ น่าจะโอเคในระดับหนึ่งมันเละเทะอย่างเงี้ย แต่ฉันจะบอกว่าเธอเอาจานรองอะไรมาหรือเปล่า
จองอะไร
จานรองไมโครเวฟ
อ๋อ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้แตกแล้วได้ยินเสียงแตกด้วยยกยกยก
ดีกว่า
สวยงาม มันจะแตกไหม
แตก
แตกยัง
เพราะว่ามันเริ่มไอ้นี่ละไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ฐานเยอะไปหน่อย
ขมเค็ม
แต่พี่ชอบฐานมัน dark เสร็จปุ๊บเจอครีมชีสแบบเปรี้ยวๆละมุนละมุนหน่อยนะ แล้วก็ส้ม กินเถอะกินเถอะกิน by hand ไปเลยครับมึงโอเค
พร้อมกัน อื
อันนี้คือทำง่ายๆได้ที่บ้านเลย
ม
ใช้ของไม่เยอะมากด้วย แล้วทำง่ายด้วย ใครซื้อแบบแม่พิมพ์อะ
ค่ะ
เล็กๆอะก็ได้
ทำกินคนเดียวสองคนอะไรอย่างงี้เนาะ
คนเดียวไม่คุ้มว่ะ
<laughs> อย่าทำเลย
คนเดียวไม่คุ้มคนเดียวอย่าทำเลยไปซื้อกินเถอะ นะอันนี้โอเค work
เย
เย้ดูกันนะครับว่าเมนูหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรกันนะครับ
้ รักจริงกระดิ่งรอเลยจ้า
บ๊ายบาย
I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning.